สำหรับสายดอยนะครับ แนะนำเลยครับ ผมบอกว่าใช้แล้วคุ้มครับ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลาย ๆ ชนิดนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ปี หกแปด นะครับวันนี้เรามีโซลาร์เซลล์นะครับชุด off-grid ชุด ย่อมๆนะครับสำหรับใช้กับบ้านหรือว่ารีสอร์ท ที่ใช้ไฟปานกลางนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไฟเยอะนะฮะปานกลางแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ ชุดนี้เป็นชุด off-grid โดยเราใช้ อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ หรือว่า สามจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ ประกอบด้วยนะฮะ อินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับ ก็ยี่ห้อประมาณนี้นะครับ อ่านเอาเองนะครับ แบต ตัวนี้ก็ใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แต่ว่าความจุของแบตก็คือ นะฮะ หนึ่งร้อย แอมป์ฮาวนะครับ โวลต์สูงสุดเขาอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบเป็นกำลังวัตต์แล้วก็เขาสามารถ จ่ายไฟได้อยู่ที่ สองจุดห้าหก กิโลวัตต์ฮาวนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าชุดนี้เนี่ยเขาใช้อะไรได้บ้างนะครับผม อันนี้คือตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแผง control ชุดควบคุม เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ซี ตัวนี้เป็น ดี ซี นะครับ ตัวนี้เราทำใช้กับ โฮมสเตย์นะครับอาสปาโฮมสเตย์นะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับสนสนใจมาศึกษาดูงานหรือว่ามาดูหน้างานจริงนะเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ที่เราใช้ ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็คือเราจะใช้กับแสงสว่างนะครับ แสงสว่างแล้วก็ตู้เย็นใช้ในครัวนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องต้มกาแฟนะครับ เครื่องชงกาแฟแล้วก็กาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับไดร์เป่าผมนะครับ ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราไป พาไปดูแล้วกันครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใช้ได้จริงนะครับ เครื่องชงกาแฟนะครับ อันนี้เราชงไว้ ดื่มได้นะครับ แล้วก็ จะมีกาน้ำร้อนนะครับ กาน้ำร้อนก็เชื่อว่าจะอันนี้นะครับ กินไฟน้อยๆนะครับ สาธิตให้ดูเลยครับ อันนี้นะฮะไม่ได้โกหกนะครับ ว่าใช้ได้จริงไม่ได้จริง เสียบ เปิดนะครับ เครื่องทำงานนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ กาน้ำร้อน นี่นะฮะกาน้ำร้อนอ่า แป๊บเดียวนะครับความร้อนก็เหมือนไฟฟ้าปกตินะครับผม เดือดตัวหนึ่งนะครับที่ในครัวที่เราขาดไม่ได้ก็คือตู้เย็นนะครับนี่ฮะตู้เย็นขนาดย่อมๆนะครับ จริงๆแล้ว ความสามารถของอินเวอร์เตอร์เขาสามารถใช้ไฟได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าคือ ไอการจัดการพลังงานเนี่ย เราก็สามารถ match ของเราได้ว่าเราต้องการ เราสามารถประหยัดอะไรได้บ้างนะครับเราถึงไม่ใช้ตู้เย็นใหญ่นะครับแล้วก็มี หม้อหุงข้าวนะครับอ่า หม้อหุงข้าวนี่เราไม่ต้องบอกนะครับว่า ใช้ขนาดไหนจริงๆแล้วหม้อหุงข้าวเนี่ย กำลังวัตต์นะครับจะใกล้เคียงกันนะครับอันนี้หม้อหุงข้าวขนาดหนึ่งลิตรนะครับอันนี้เราหุงจริงๆนะครับเราหุงจากไฟที่นี่นะครับเพราะที่นี่เนี่ย ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ย เราเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มานะครับ ก็มีการเฉลิมฉลองกันทั้งคืนนะครับ เครื่องเสียงนะครับสำหรับชุด พกพาง่ายๆนะครับเป็นชุดลำโพงบลูทูธนะครับ เราสามารถใช้ได้นะครับทั้งคืน ไฟแสงสว่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ งานงานเขาเรียกว่าไงต้อนรับปีใหม่ก็จะใช้ประมาณหัวค่ำถึงประมาณเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนนิดๆนะครับนะฮะ แผงโซลาร์เซลล์ณตอนนั้นเนี่ยเราจะคิดคำนวณจากการใช้ไฟนะครับ คือเราจะไม่ fix ว่าเราจะต้องใช้แผงขนาดไหนขนาดไหนนะครับหนึ่งเราดูพื้นที่สองเราดูณช่วงเวลานั้นว่าอ่ามันเหมาะสมกับแผงแผงขนาดไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้แผงใหญ่สุดมันก็น่าจะมีเป็นหกเจ็ดร้อยแปดร้อยวัตต์นะครับซึ่งเป็นมีขนาดใหญ่มาก เวลาเราเอาแผงใหญ่ไปเนี่ยบางทีพื้นที่ติดตั้งของลูกค้าไม่พอนะฮะเราก็อันนี้ก็คือผมจะไม่ fix ว่าเราจะใช้แผงขนาดไหนเราอาจจะใช้แผงวัตต์น้อยเพราะว่ามันมี เขาเรียกว่าไง รูปร่างโครงสร้างมันเล็กเราสามารถติดตั้งได้แบบกระทัดรัดได้นะครับชุดนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเราตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับพร้อมติดตั้งนะครับแล้วก็งานรับประกันก็คืองานติดตั้งเนี่ย งานติดตั้งช่างเนี่ยรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็เอาตาม ใบรับประกันของบริษัทของแต่ละบริษัทนะครับเพราะว่าเราจะไม่ fix ว่าเราจะใช้แบตเตอรี่ของยี่ห้ออะไรนะครับผม นะฮะ เราเอาคุณ คุณภาพของแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับผม ตัวนี้อยากแนะนำเลยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเราเป็นช่างแล้วก็เป็นผู้ประกอบการ ที่พักนะครับอันนี้เราใช้กับของเราเองนะครับอยากจะนำเสนอนะครับก็สนใจติดต่อ ลิงก์ของ อของเพจได้เลยนะครับ ตัวนี้คือติดตั้งที่อาสปาโฮมสเตย์ครับผมสำหรับสายดอยนะครับแนะนำเลยครับผมบอกว่าใช้แล้วคุ้มครับเพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆชนิดนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ ดี ดี โซลาร์เซลล์